ประจำทุกมือบ้านโคกลางจตุรพักษ์พิมานห้องเกษตรบ้านอีกคือเก่าเป้ากินเรียบร้อยมื้อนี้นัดกันมื้อนี้มือละขวดละขวดไปโอ้ร้อยกว่าขวด
วันนี้มาแบบฉบับมินินะคะ วันนี้ใส่ เป็นดอกหญ้าดอกเล็กค่ะดอกหญ้าดอกใหญ่ขึ้นไม่ได้มันมันเปียกจื้นเกินไป
ครับ ครับพี่น้องนะครับผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราเอ็มร้อยห้าสิบสนับสนุนการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลที่แปดและก็ยังมีโชคมาแจกพี่น้องในทุกค่ำคืนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบโดยบริษัทโอสถสภาไม่มีปิดชีวิตเกินร้อยด้วยนะครับพี่น้องครับการแสดงเขามีอย่างหลากหลายและก็ศิลปินที่ทุกท่านรอคอยนะครับพร้อมที่จะบอกความสุขกับพี่น้องแล้วเสียงพี่น้องดังๆเลยจ้า
มาฉบับแบบ จิกลิกจิก น่ารัก ยันสวย
เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองของแคนแอนอ
<laughs>
เอ้า
รดีครับ
คุณคุณไม่ได้ขึ้นเหรอ คู่กับคืน
<laughs> ครู่บัดสิลืมลงดีเนี่ยหรือว่าสั่นก็ลงอีกชั้นหนึ่งก็ได้ <laughs> อันนั้นมันใหญ่แบบคันถึงมือจังสีเนาะมันก็สิยาก
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆกอดกระเป๋าใบเดียวติดกายกราบลาแม่พ่อหลังจากเรียนจบมปลายลาทุ่งดอกคูณสวรรค์มาอาศัยชายคาป่าปู เอาแรงเป็นทุนสู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงิน